จ้างมาทีนี่คุ้มไหมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องรอมีช็อตเด็ดนะ เดี๋ยวน้องเลิก เดี๋ยวท่านท่านท่าน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ
หนังสือมายังอ่ะ
เดี๋ยว
หนังสืออยู่
แต่ราคาดีนะ ไม่เกิน
การไม่เข้าใจหรือเข้าใจ
ต้องครับหลายต้องครับ
ขออนุญาตครับผมนะครับครับผมครับ
ผมฉีดยาฆ่าเชื้อครับ
ได้เลย ฝั่งซ้ายนะครับผม
เดี๋ยวนะครับ
ตรง ฝั่งนี้นะครับ
ตรงกลางครับผม
ท่านขอซ้ายด้วยครับ
เอขอบคุณครับ
ยืมทีได้ไหมขอยืมทีนะ ขอยืมทีนะ
โอ้โหยืนมันก็บังกูเต็มเต็มแป๊บนึงครับ
วินาทีสุดท้าย
มาต่อเรา
เดี๋ยวสำเนาแจกสื่อเลยนะครับ
ผมครับครับเดี๋ยวผมได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน
ช่วยไปถ่ายสำเนา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ผมตามไป ครับ ก็ ปัจจุบัน จากสถานการณ์ไวรัสโควิดนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ
โควิดนี่นะครับผมสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเราได้รับการดูแลจากรัฐบาลมาให้เลื่อนการออกมาสองครั้งแต่ปัจจุบันนี้ได้มีการผ่อนปลนให้เราออกจำหน่ายได้นะครับผม แต่ขณะนี้เนี่ยในในประกาศในมาตราผ่อนปลนเนี่ยมันขาดความชัดเจนไปนิดนึงว่า อาชีพที่ผ่อนปลนเนี่ยนอกจากหลากหลายอาชีพแล้วเนี่ยมันมีอาชีพจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่ในตัวประกาศ ทำให้ อ่า สถานที่เกี่ยวข้องเช่นตลาดนัดหรือตลาดสดต่างๆ แล้วก็ตามปั๊ม แล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าเนี่ย พร้อมที่จะให้ขายแต่ เนื่องจากว่าไม่ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรว่ามีอาชีพการค้าสลากได้ถูกผ่อนปลน จึงไม่ให้เราเข้าไปนั่งขาย วันนี้เราจึงมาขอความอนุเคราะห์จากรัฐบาลเพื่อให้ออกระเบียบปฏิบัติออกมาอีกสักฉบับหนึ่งหรือไปจดหมายก็ได้ถึง เอ่อ เพื่อไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรว่าอาชีพการค้าสลากเนี่ยได้รับการผ่อนปลนแล้วนะครับผม
โดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าและตลาดนะครับ
อืม
แล้วก็รวมถึง หน่วยงานการปกครองระดับจังหวัดนะครับ
อืมการ
เนื่องว่าเนื่องจากว่าการจำหน่ายสลากเนี่ยมันจะต้องมีการเดินทางจากข้ามจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ คือออกจากพื้นที่ภูมิลำเนา ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมติ บอร์ดสำนักงานสลากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ได้มีการบ่งถึงหนังสือการขายสลากข้ามจังหวัด นะครับว่าจะมีการ ผู้ค้าสลากต้องไปมีการทำการขึ้นทะเบียนแล้วก็เพื่อจะออกทำเป็นบัตรขายข้ามจังหวัดแต่สถานการณ์ณเวลานี้เนื่องจากความไม่ชัดเจนนะครับของของสถานการณ์ของทางตัวอาชีพผู้ค้าสลากเองด้วยเนี่ยทำให้แต่ละจังหวัดเนี่ย ตั้งตั้งกฎระเบียบของแต่ละจังหวัดเองอย่างเช่นถ้าเป็นผู้ค้าสลากที่มาจากจังหวัดอื่น เราจะต้องมีการถูกนำตัวไปกักถึงสิบสี่วันซึ่งถ้าเกิดกักตัว สิบสี่ วันนี้ก็ทำให้การขายสลากนั้นไม่สามารถดำเนินการขายไปได้อีก มันก็จะเป็นความเดือดร้อนมากณวันนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาขอความชัดเจนนะครับจากทางรัฐบาลจากศูนย์สคบหรือทางมหาดไทยว่าจะออกเป็นระเบียบที่ชัดเจนได้ไหมว่าผู้ค้าสลากเราเนี่ยสามารถที่จะเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อไปขายได้โดยจะต้องมีการแค่ตรวจสุขภาพหรือว่าจะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของ การติดเชื้อเท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องมีการกักตัว นะครับอันนี้ก็จะช่วยผู้ค้าสลากทั้งประเทศแล้วก็ระบบการจำหน่ายสลากทั้งประเทศที่สามารถที่มันเดินดำเนินการไปได้ นะครับ
เออขอ
เพื่อ
ขอขอเสริมนิดนึงนะครับว่าบางจังหวัดนี่เข้มงวดมากอย่างที่เพชรบูรณ์เนี่ยแม้แต่ในตำบลเดียวกันเนี่ยหมู่สี่ยังไปขายหมู่ห้าไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันลำบากมากเพราะว่าขณะนี้เวลาสลากเราเนี่ยมีอายุแค่วันที่สิบหก นี่วันนี้มันมาวันที่ห้าแล้วเวลาการจำหน่ายสลากของเราเนี่ยมันงวดลงทุกทีพอถึงวันที่สิบหกแล้วเนี่ยบ่ายสามโมงเนี่ยสลากเรามีค่าเป็นศูนย์เลยทันทีเพราะฉะนั้นภาระพวกนี้มันจะตกอยู่กับคนพิการแล้วก็ผู้มีรายน้อยรายได้น้อยทั่วทั่วทั่วประเทศทั้งหมดเลยนะครับผม
ต่องวดที่ที่พบมาเนี่ยค่ะ ขายขาย
ขายขายขายแย่มากครับ ยอดลดลงเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวันนะครับ ปกติเราขายอยู่ห้างขณะนี้ก็มาขายอยู่ตามริมถนนนะฮะ ตอนนี้วันหนึ่งขายได้ประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อวันซึ่งมัน ไม่สามารถที่จะระบายสลากออกไปได้นะครับผม
คือราคาราคาเอ่อสลากเนี่ยอย่างที่มันกำหนดในในหน้าสลากว่าแปดสิบบาทแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็มีขายว่าใบละหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยพี่แต่พอมันเกิดโควิดแบบเนี้ยพี่ขายได้แปดสิบ
อ๋อ ตอนนี้ขาย เจ็ดสิบ บาทครับ เจ็ดสิบ บาทก็มี แปดสิบ บาทก็มี คือหลากหลายราคา ขอให้มีการซื้อเถอะครับ ถ้ามีลูกค้าเข้ามาเนี่ย ก็คือเราจะสามารถผ่อนปลนได้ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ขณะนี้มีคนขายกันอยู่ในราคา เจ็ดสิบ บาทนะฮะ เจ็ดสิบ บาทก็มีนะครับผม
พยายามขายตาม
ใช่ฮะ เพื่อให้มันพ้นภาวะนี้ไปได้นะครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะครับ สลากกินแบ่งเนี่ย นะครับนำรายได้เข้าสู่รัฐเนี่ยประมาณงวดถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ยิ่ง ยิ่งเรางดการจำหน่ายหรือเลื่อนการจำหน่ายออกไปเรื่อยๆนะครับประเทศเราก็ก็จะไม่มีเงินที่จะนำมาใช้เพื่อแก้สถานการณ์นะครับในในการส่วนการดูแลในเรื่องของสุขภาพการติดเชื้อผู้ค้าสลากเนี่ยได้รับคำแนะนำจากทาง ศูนย์สบคแล้วก็ทางสำนักงานสลากนะครับมีระเบียบให้ผู้ค้าสลากเนี่ยจะต้อง แนะนำว่าผู้ค้าสลากเนี่ยต้องมีการสวมแมสในการจำหน่ายสลาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือตลอดเวลาที่มีการจำหน่ายสองจะต้องมี น้ำยาฆ่าเชื้อหรือเจลฆ่าเชื้อนะครับพกให้บริการสำหรับผู้ค้าสามจะต้องมีผ้าพลาสติกคลุมเพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคซึ่งผู้ค้าสลาก ทุกคนทั่วประเทศตอนนี้เนี่ยรับทราบดีแล้วครับและเห็นว่าก็เรื่องลักษณะนี้เราสามารถที่จะปฏิบัติได้เพื่อว่าทุกคนเองก็ต้องรักสุขภาพแล้วก็รักชีวิตตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเล็งเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ผู้ค้าสลากยังไม่มีการประกาศว่ามีผู้ค้าสลากติดเชื้อนะครับยกเว้นที่กรณีที่สนามมวยราชดำเนินเท่านั้นซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็หายเรียบร้อยแล้วตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ค้าสลากไม่ทราบเรื่องการปฏิบัติตัวในลักษณะ social distancing นะครับซึ่งไม่มีการเว้นระยะห่างนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผู้ค้าสลากทั่วประเทศเนี่ยรับทราบแล้วครับว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงเพื่อให้ปลอดเชื้อ นะครับจึงเห็นว่าผลพิสูจน์ก็คือณวันนี้ผู้ค้าสลากไม่มีใครติดเชื้อโควิดแล้วนะครับไม่มีใครป่วยไม่มีใครอะไรแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันได้ยืดระยะเวลาในการจำหน่ายออกไปนานแล้วนะครับ จึงเห็นสมควรว่าน่าจะมีการผ่อนปลนให้อาชีพค้าสลากนี่สามารถดำเนินการจัดจำหน่ายได้เป็นปกตินะครับอยู่ภายใต้การควบคุมเชื้อนะครับปลอดโรคแล้วก็ เว้นระยะห่างกันได้นะครับเพราะว่าการค้าสลากไม่จำเป็นต้องมาอยู่ใกล้ชิดกันหรือว่า ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับไกลกว่านั้นก็ยังสามารถที่จะจะ อันนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินการจำหน่ายได้ ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอถามคุณพี่ท่านนี้หน่อยนะคะคือคือก่อนหน้านี้ค่ะนอกจากเรื่องผลกระทบแล้วค่ะเรามีก่อนหน้านี้เราเป็นอยู่ยังไงบ้างคะใช้อัดก็คือว่า หารายได้ทางไหนอะคะ
อ๋อ กินเงินเก่าครับผม แล้วก็ เอ่ บางคนก็จะได้รับการเยียวยาในเงิน ห้าพัน บาท แต่บางกลุ่มเนี่ยอย่างผมเนี่ยเรา เอ่อ คิดว่าเรามีภาระที่เราพอที่จะดูแลตัวเองได้ เราก็ไม่ขอรับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกน้องๆที่เป็น เอ่อ คนค้าสลากรุ่นหลังเนี่ยก็ได้รับเงินเยียวยามาบางส่วนนะครับ เพราะว่าในการรับสลากเนี่ยเรามีบัตรโควต้าสลากที่เป็นหลักฐานยืนยัน แล้วก็บัตรกดจองสลากตามที่ที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ย อันนี้เป็นบัตรยืนยันว่าเราประกอบอาชีพชัดเจนนะครับผม
พี่ลำถามพี่ Rambo นิดนึงครับจะเรื่องนี้จะมีการเรียนท่านนายกอะไรอยู่ไงบ้าง
เรื่องนี้นะครับก็จะต้องรับเรื่องแล้วก็รีบนำเข้าสู่ที่ประชุมสบคทันทีนะครับเนื่องจากว่าท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานอยู่แล้วในเรื่องนี้เพราะว่า พี่น้องผู้พิการที่ค้าสลากเนี่ยเขาก็ยื่นเรื่องถึงท่านนายกโดยตรงแต่ขณะนี้ทุกเรื่องที่เข้ามาสู่การร้องเรียนเรื่องเยียวยาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็จะรีบเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการทันทีครับแล้วเรื่องนี้เมื่อเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการแล้วนะครับคณะกรรมการก็จะมีมติหาทางผ่อนปลนอย่างไรเนี่ยก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการสบคนะครับ
ขอเสริมนิดนึงนะเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับเพราะว่า
ครับ
สลากนี้มีอายุแค่วันที่สิบหก ถ้ามันเนิ่น มัน มันช้าไปกว่านี้เนี่ยมันจะเยียวยาไม่ทันนะครับผม
ก็ ก็ก็เรียนเรียนอย่างนี้ว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยฮะเดี๋ยววันนี้จะนำเสนอนะครับผมก็จะทำหนังสือรีบนำส่งนะครับทางศูนย์นะครับทางคณะกรรมการทันทีนะครับเพื่อถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับและเป็นเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้อง ผู้ค้าสลากสำหรับพี่น้องผู้พิการทุกท่านนะครับผมก็รีบนำเรื่องเสนอภายในวันนี้เลยนะครับ
ขอบคุณท่านมากครับ
ครับผม
เออผม
ท่านอื่นไหมครับ
เออ จริงๆแล้วตอนนี้คนไทยเราอยู่ในภาวะความเครียดกันหมดเลยมีการฆ่าตัวตายกันเยอะผมว่าสลากอ่ะเป็นทางออกทางหนึ่งที่จะเป็นการผ่อนคลายเพราะว่า ปัจจัยสี่ขนาดนี้ผมว่าสลากเป็นปัจจัยที่ห้าแล้วมีความจำเป็นต่อคนระดับชั้นกลางและชั้นล่างลงไปเพราะนั้นเออ มันควรที่เราจะออกสลากกันแล้วนะครับผม อยากให้เขาดำเนินการแก้ไขโดยทันท่วงทีนะฮะ เพราะว่าการเร่ขายเนี่ยคนพิการตาบอดคนอะไรเนี่ยลำบากมากในการเดินเร่ขายนะครับผมขอบคุณมากครับพี่พี่ ผมชื่อสุทินจันทาครับผม
จันทราครับพี่
ครับ จำหน่ายสลากมาแล้วสามสิบปีครับผม
อันนี้ส่วนใหญ่ขายกันอยู่ในห้าง
ครับส่วนใหญ่พวกพวกที่มาวันนี้ก็คืออยู่ในห้างด้วยอยู่ในตลาด คนกลุ่มหนึ่งที่ค้าขายมานานและมีพัฒนาการที่เอ่อประกอบเอ่อเปลี่ยนมาเป็นผู้ประกอบการแล้วบ้าง ได้
ขอฝั่งนี้ด้วยครับ
นี่ราคาเท่าไหร่นะต่อใบ
เอาเลยครับแจกเลย
สิบค่ะ
ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งแปดสิบค่ะ
แปดสิบบาทแปดสิบบาทไม่เกินราคา ขายขายตามกฎหมายไม่ผิดกฎหมาย
อ่าราคาถูกต้องครับ
ขายราคาถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ
พี่คะนี่อันนี้พี่เป็นอยู่อยู่ในกรุงเทพเลยไหมคะหรือว่าปกติขายอยู่ต่างจังหวัด
หนูหนูขายทั่วไปค่ะหนูอยู่จังหวัดอื่น
ครับ
ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่เขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามาขายในแต่ละงวด
ใช่
ค่ะ
ก้างก้างก้าง
ครับครับ
ขายดีไหมคะพี่
จ่ายจ่ายจ่ายครับสี่ชุด
ช่วงนี้ช่วงโควิดขายไม่ดี
อ่า สี่ชุดสี่ชุด
ของพี่เนี่ยมันค้างมากี่งวดแล้วของพี่
สามงวดค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งอะค่ะ
อันนี้จะหมดวันไหนเนี่ย
ยังไม่รู้เลยค่ะ
หวังว่าจะหมดก่อนวันที่สิบหกนี้ครับ
จะหมดไหมคะ
เอาให้ทันสิบหกนี้หมดแล้วนี่วันนี้วันที่
สิบหกนี้เนี่ยนะครับหวังนี้
วันที่ห้า
เดี๋ยวท่าน เดี๋ยวท่านไปดำเนินการปุ๊บผมก็จะขายได้แล้วครับถ้าขายมีที่ขายก็ขายหมดแน่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับท่าน
ให้กำลังใจนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรีบยื่นเรื่องให้วันนี้เลยนะ
ค่ะท่านอย่าลืมพวกหนูนะคะ
ครับเป็นครับ ไม่ลืมครับไม่ลืมครับ
ขอบคุณค่ะ